สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคำทำนายสำหรับชาวราศีพิจิก ประจำช่วงครึ่งหลังของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การอ่านจะเป็นการอ่านโดยรวมนะครับ จะพูดถึงอดีตที่เพิ่งผ่านมาปัจจุบันและอนาคตอันใกล้ เริ่มจากไพ่ที่แทนตัวตนของคุณในช่วงนี้นะครับ Nine of Pentacles พูดถึงความมีพร้อมสมบูรณ์ ความพอใจในสิ่งที่มีและมีความสุข แต่ก็ยังขาดบางอย่างไป มีความมั่นคง ปลอดภัย จากทรัพย์สินและความฉลาดที่มีนะครับ มีการให้รางวัลตัวเองหลังจากทำงานหนัก รู้สึกมีความสุขโดยเฉพาะในด้านทรัพย์สินวัตถุ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับ มั่งคั่งมั่นคงมีเงินเก็บ มีความสบายพร้อมทุกด้านนะครับ การงานได้งานดี การเงินก็เป็นไพ่แห่งเงินทองนะครับ อาจจะได้มรดก หรือได้บ้านได้รถ ความรักส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนโสด แต่ถ้ามีคนรักก็พยายามอย่างหนักที่จะรักษาความรักเอาไว้นะครับ อดีตที่เพิ่งผ่านมา Six of Swords นะครับ หกดาบบ่งบอกถึง การเดินต่อไปข้างหน้ามุ่งหน้าต่อไป ทิ้งความรู้สึกไม่ดีไว้เบื้องหลัง เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์ที่ยังไม่จบสิ้น ปล่อยสิ่งที่ไม่ดีกับเรา สิ่งที่ไม่ดีกับใจเราไว้ข้างหลังไพ่ใบถัดมาของอดีตที่เพิ่งผ่านมา Ace of Pentacles นะครับ พูดถึงว่าได้มีการเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสที่ดี ได้รับโอกาสใหม่ๆ เป็นโอกาสที่พัฒนาให้มั่นคง ลงทุนก็ได้รับผลตอบแทนนะครับ มีโชคลาภทางการเงินนะครับ ปิดท้ายด้วย The Star ในช่วงอดีตที่เพิ่งผ่านมาเป็นเรื่องของการมีความหวัง มีการดูแลฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจนะครับ มีความสงบ มีความหวังในจิตใจนะครับ ไว้วางใจ ถ้าประสบความปัญหาความยุ่งยากอยู่ก็จะแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยดีนะครับ ภาพของปัจจุบัน The Sun ก็ มีความสัมพันธ์ มีความหวังอันสดใส ความชัดเจน การเปิดเผย การเติบโต แสงสว่าง มีชีวิตชีวา เป็นตัวแทนของความร้อนแรงและสดใส เร็วๆนี้ก็อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเซอร์ไพรส์นะครับ สิ่งต่างๆในชีวิตก็ดีขึ้นเรียกว่าในทุกๆด้าน และมักทำให้คนรอบข้างมีชีวิตชีวาตามไปด้วย ก็มีความ มีข่าวดีทุกๆเรื่องนะครับ การงานถ้าตกงานอยู่ก็จะได้งานใหม่ ธุรกิจส่วนตัวจะคล่องตัว มีการติดต่อการงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ การเงินถ้ารอข่าวอยู่ก็จะได้รับข่าวดี ก็มักมีชื่อเสียงในการที่ว่าถ้าทำงานไปก่อนจึงจะได้ เงินทองกลับมาทีหลังนะครับ King of Cups ในภาพของปัจจุบันนะครับ ก็มีความยุ่งเหยิงวุ่นวาย นิดหนึ่งนะครับ ก็มีการใช้อารมณ์ ใช้ความรู้สึกในการนำทาง ก็ ไม่สามารถควบคุมปัญหาต่างๆได้โดยเหตุผลอาจจะมีความหงุดหงิดขุ่นมัวอยู่บ้าง ครับ ในเสียมีดีในดีมีเสียนะครับ ปิดท้ายภาพของปัจจุบันด้วย สิบดาบนะครับ ก็อาจจะมี การจบสิ้นในบางเรื่องบางราวที่มีความเจ็บปวดที่ มีมากมายนะครับ ความเครียดและความปวดหัวต่างๆก็จะจบลง ในไม่ช้านะครับ อนาคตอันใกล้ Eight of Swords นะครับ แปดดาบพูดถึงว่ามีการ ถูกจองจำถูกควบคุมนะครับ ไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ มีกรอบความคิดที่ครอบงำตัวเองเอาไว้นะครับ อนาคตอันใกล้อีกหนึ่งใบนะครับ Five of Pentacles ได้มาก็เสียไปนะครับ อาจจะมีการขาดแคลน ยากไร้ ความจน ความไม่ปลอดภัย ความไม่มั่นคง แต่ก็มีข้อดีนะครับ ขัดสน แต่ก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือ ปิดท้ายอนาคตอันใกล้นะครับ เป็นเรื่องของความรู้สึกจิตใจนะครับ Ace of Cups มีความรู้สึกใหม่ๆ อารมณ์ใหม่ๆ ความรักใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นมา ความสัมพันธ์ที่ดี มีโอกาสพัฒนาไปในทางที่ดี อาจจะได้ประสบพบเจอคนหรือเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้รับความรู้สึกใหม่ๆนะครับ ความรัก การเริ่มต้น การมอบสิ่งดีๆให้กับอีกฝ่ายหรืออีกฝ่ายมอบให้เรา มีความสุขนะครับ ก็อาจจะพบรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้นะครับ นั่นคือคำทำนายทั้งหมดของ ราศีพิจิกนะครับ ชอบก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ